ในขณะที่ฉันปั๊มนมให้นมลูกเพิ่งเสร็จนั้น นอนท่าเดียวกันกับลูกเลยนะ โอ้โหดูท่า นึกว่าพร้อมสอง ลืมตาแป๋วเลย ภารกิจของแม่ก็คือปั๊มนมให้นมลูก ในขณะที่ฉันปั๊มนมให้นมลูกเพิ่งเสร็จนั้น ไปดูว่าอีพ่อเขาทำอะไรกันอยู่ ไปดูค่ะ นอนท่าเดียวกันกับลูกเลยนะ โอ้โหดูท่า นึกว่าพร้อมสอง พร้อม ตื่นมากินนมลูก พร้อมครับ ไหนดูซิเขี่ยปากซิ <laughs> บีหลับไป3 ชั่วโมงแล้ว ถุยแค่2 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> น็อกเลยเหรอ ตื่นมาช่วยเขาคืนเดียวน็อกเลยนะ ทำปากเป็นลูกนกว่ะ
สต็อกฉันเยอะเลยแหละ
เดี๋ยวไปดูรูปที่พี่แจนถ่ายไว้นะคะ
มึงจะนอนต่ออีกเหรอ
ตื่นแล้วแค่ แป๊บนึง
คือแล้วแค่แป๊บนึง นี่แหละค่ะภารกิจอีพ่อวนลูป เหนื่อยไงเมื่อคืนนี้แบบตื่นมาช่วยตอนกี่โมงนะ เที่ยงคืนแล้วก็ตี 3อย่างเงี้ย เลยน็อกเลยวันนี้ นอนต่อ ไปดูน้องพร้อมกันดีกว่า ตาโตเลยตาใสเลยไม่นะ ทำปากเหมือนป๊าป๊าไหม สวัสดีครับพร้อมเอง โอเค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 ไม่กวนไม่กวน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะคะ kanploiandthebaby บาย <laughs> บายลูกบาย <laughs> บายค่ะ